ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่ผู้ป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัด เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันถึงในห้องผ่าตัดกันดีกว่าค่ะ การผ่าตัดในวันนี้จะเป็นการผ่าตัดโดยใช้ เอนโดสโคป มีลักษณะเป็นกล้องเลนส์ยาวสำหรับสอดเข้าไปทางรูจมูก เพื่อทำการผ่าตัดผ่านการส่องด้วยกล้อง การผ่าตัดวิธีนี้ต้องอาศัยเครื่องมือดีและความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของแพทย์ผ่าตัด จึงจะได้ผลสำเร็จโดยปราศจากภาวะแทรกซ้อนค่ะ และแล้วการผ่าตัดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอถึงผลการผ่าตัดในวันนี้กันค่ะ
ก็วันนี้ก็ดีฮะคุณสุธรรมนี่เป็น คนไข้ในระดับที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวโครงสร้างของเขาเนี่ยไซนัสเนี่ยมันซับซ้อนเพราะอย่างที่ทราบว่าคนนี้เคยผ่ามาห้าครั้งแล้ว นะครับ ก็ผ่านมาจากหลายที่ใช่ไหมฮะก็ไม่หายก็ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรก จากที่ดูเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ย เดี๋ยวก็ ก็จะมีลักษณะของโครงสร้างเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็ทำยากนะครับก็ใช้เวลาผ่าตัดค่อนข้างนานแต่ก็ออกมาก็ดีก็คือสามารถเอารอยโรคออกได้ทั้งหมด นะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ลองชมวิดีโออีกทีหนึ่ง นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะให้นอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นก็กลับบ้านได้เลย นะครับอยู่โรงพยาบาลค่อนข้างสั้นฟื้นตัวเร็วเพราะว่าอันนี้เป็นการผ่าตัดแบบใช้กล้องเพราะฉะนั้นแผลมันจะไม่ไม่มีแผลข้างนอกเลยแล้วก็แผลจะค่อนข้างเล็กแล้วการเข้าไปทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน การเสียเนื้อเยื่อที่จำการเสียเนื้อเยื่อโดยไม่จำเป็นจะไม่ค่อยเกิดเพราะฉะนั้นมันก็จะเจ็บตัวค่อนข้างน้อยแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว นะครับ ก็คนนี้เนี่ยเขาเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหลังผ่าเนี่ยหมอจะให้ทำทุกคนคือล้างจมูกแล้วก็ใช้ยานะครับตามความเหมาะสมของแต่ละรายไป อย่างของคุณสุธรรมเนี่ยอาจจะต้องดูแลกันนานนิดนึง เหมือนหลังผ่าตัดเนี่ยแน่ๆต้องล้างจมูกเช้าเย็นนะครับแล้วก็มีการให้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อให้ยาพ่นจมูกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์หมอจะนัดมาดูมาทำความสะอาดแผลส่องกล้องเข้าไปดูแผล นะครับก็จะนัดเป็นระยะครับอย่างแน่ๆคือหนึ่งสัปดาห์หลังผ่าตัดหลังจากนั้นนี่ก็เว้นจะเว้นห่างตามความเหมาะสมความรุนแรงของโรคแล้วก็สภาพที่เราพบเจอในการติดตามนั้นเช่นถ้าเจอดูลักษณะโอแผลดีมากก็อาจจะนัดห่างมากเช่นเป็นเดือน นะครับบางทีถ้าแผลยังดูไม่ดีมากเราก็จะนัดประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยพอติดตามไปสักระยะเนี่ยพอแผลมันเริ่มฟื้นเนี่ยพอร่างกายมันเริ่มสมานตัวเองเนี่ยจะห่างเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนบางทีหกเดือนก็มี นะครับก็อาจจะเป็นไปได้แต่โอกาสคงน้อยแล้วรอบนี้เพราะว่าทำไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เปิดรูระบายของหนองค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็คิดว่าเปิดได้หมดนะครับไม่น่าจะต้องทำซ้ำแล้วน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วไซนัสอักเสบนะครับหลักๆเนี่ยจะต้องมีการสำคัญคือหนึ่งน้ำมูกเนี่ยเขียวเหลืองนะหรือเป็นนมเป็นกะทินะครับจะไหลออกข้างหน้าทางจมูกก็ได้หรือไหลลงคอก็ได้นะครับร่วมกับมีการปวดบริเวณของไซนัสโพรงไซนัสบริเวณหน้าผากนะครับหัวตาแล้วก็โหนกแก้มหรือปวดฟันหรือปวดท้ายทอยก็ได้ในบางคนนะครับจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี้ยจะต้องมีนะครับน้ำมูกเขียวเหลืองหรือปวดหรือพบสองอย่างร่วมกันก็ได้นะครับอาการอย่างอื่นที่จะพบตามมาความสำคัญน้อยกว่าเช่นการได้กลิ่นลดลง นะครับการได้กลิ่นเนี่ยลดลงนะครับ หรือว่าอาการ พวกคัดแน่นนะครับก็สำคัญเหมือนกันก็จะพบร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีน้ำมูกเขียวเหลืองหรือข้นเป็นนมไม่ได้ใสนะครับจะไม่ว่าจะไหลข้างหน้าหรือลงคอมีการคัดแน่นจมูกนะครับมีการปวดบริเวณที่ผมพูดไปเบื้องต้นแล้วก็การได้กลิ่นเนี่ยมัน ลดลงนะครับไม่ต้องมีครบสี่อย่างมีสักสองอย่างในพวกนี้ก็ถือว่าน่าจะสงสัยเป็นโรคของไซนัสอักเสบได้ นะครับก็โรคของไซนัสอักเสบไซนัสอักเสบเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม นะครับคือเฉียบพลัน นะครับแล้วก็เป็นเรื้อรังนะครับกลุ่มเฉียบพลันคือน้อยกว่าสามเดือนและกลุ่มที่เป็นเรื้อรังคือเกินสามเดือนนะ คนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็ เราพูดถึงโรคของกลุ่มไซนัสอักเสบเรื้อรังมากกว่า ในโรคของไซนัสอักเสบเฉียบพลันเนี่ยจะไม่มีของกลุ่มเสี่ยงเท่าไหร่แต่กลุ่มพวกไซนัสอักเสบเรื้อรังเนี่ยก็คือเป็นเกินเป็นทีเป็นต่อเนื่องสามเดือนไม่ค่อยหายหรือเป็นแล้วเป็นอีกอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ค่อยหายเป็นปกติเลยเนี่ยก็จะมีกลุ่มหนึ่งคนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยแล้วไม่รักษาเนี่ยคือเปรียบเทียบแล้วเนี่ยไซนัสเนี่ยมันทุกคนจะมีไซนัสเป็นโพรงอากาศข้างจมูกทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอะไรบวมมีอะไรอุดตันมันก็จะเกิดโรคไซนัสอักเสบได้อย่างคนไข้กลุ่มภูมิแพ้เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะของเยื่อบุจมูกบวมประจำบวมประจำเลยนะฮะพวกนี้ก็จะทำให้รูเปิดของไซนัสเนี่ยมันถูกเบียดเบียดบีบแคบลงทำให้ไซนัสเนี่ยมูกที่ผลิตในโพรงไซนัสเนี่ยมันระบายออกไม่ได้เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ คนไข้ภูมิแพ้เนี่ยถ้าไม่รักษาก็มีโอกาสจะเกิดโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังได้ กลุ่มที่สองคือกลุ่มพวกสูบบุหรี่นะครับอย่างที่พูดไปข้างต้นว่าไซนัสทุกคนจะต้องมีมีโพรงไซนัสหมดในโพรงไซนัสเองเนี่ยก็จะมีขนเป็นเซลล์เป็นขนเล็กๆนะครับคอยพัดโบกนะครับทำหน้าที่ขับเมือกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสารระคายเคืองเช่นบุหรี่เป็นต้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ขนพวกนี้เสียการทำงานเพราะฉะนั้นมูกเนี่ยแทนที่ไม่ถูกขนขนพวกนี้จะทำงานพัดมูกออกไปมันก็กลายเป็นขนมันไม่ทำงานเพราะขนไม่ทำงานเนี่ยมูกมันก็อยู่กับที่นะครับพอมูกอยู่กับที่นานแบคทีเรียมันก็เติบโตเยอะเป็นพิเศษก็จะทำให้เกิดไซนัสอักเสบเรื้อรังได้นะครับหลักๆอันนี้ที่พบบ่อยๆก็จะเป็นสองปัจจัยนี้เป็นหลักนะครับหนึ่งถ้าพูดถึงไซนัสเรื้อรังคือเป็นเกินสามเดือนเนี่ยไม่ต้องก็คือจบแล้ว ส่วนใหญ่หวัดเนี่ยเราจะเป็นอย่างน้อยนะครับไม่มักจะไม่เกินสิบวันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นไข้หวัดเกินสิบวันต้องคิดถึงโรคของไซนัสอักเสบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาการง่ายๆที่แยกโรคของหวัดไข้หวัดนะครับไข้หวัดไข้หวัดนี่เกิดจากไวรัสนะแยกกันระหว่างไข้หวัดกับโรคไซนัสอักเสบเนี่ยแยกโดยหนึ่งดูระยะเวลาอาการอาจจะคล้ายกันได้เลยนะครับแต่โรคของไซนัสอักเสบเนี่ยคือจะต้องเป็นหวัดอย่างน้อยเกินสิบวันขึ้นไปนะครับหรือว่าเป็นประมาณ สามสี่ วันและเริ่มดีขึ้นนะครับวันที่สี่ดีขึ้นวันที่ห้าดีก็แย่ลงอย่างเงี้ยก็ต้องคิดถึงโรคของไซนัสอักเสบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะนึกออกว่าพอเป็นหวัด สามสี่ วันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หายไปเองแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเป็นมาสิบวันคุณไม่หายคุณต้องคิดถึงแล้วว่าคุณเป็นไซนัสอักเสบหรือเปล่าหรือคุณเป็นมาสี่วันห้าวันเออดีขึ้นอยู่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดดีอาการก็กลับมาแย่เหมือนเดิมพวกนี้ต้องคิดถึงโรคของไซนัสอักเสบเฉียบพลันอาการของโรคของไซนัสอักเสบนะเกิดได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเพราะในเด็กก็เกิดได้ในผู้ใหญ่ก็เกิดได้นะครับอาการก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับแต่ในเด็กเนี่ยเนื่องจากเด็กเนี่ยเขาไม่มีความสามารถไม่เหมือนผู้ใหญ่เขาไม่สามารถบอกอาการได้ชัดเจนอย่างที่ผมพูดไปว่าเบื้องต้นอาการหลักๆสี่ข้อที่พูดไปเด็กเนี่ยบางทีเขาบอกไม่ได้หรอกว่าเขาได้กลิ่นน้อยลงกินอาหารไม่อร่อยเขาก็จะมีอาการน้ำมูกเป็นหวัดเรื้อรังมากกว่าเพราะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกที่เป็นหวัดเรื้อรังเป็นทีสิบวันขึ้นไปไม่หายอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ต้องสงสัยละเออลูกเราเนี่ยนะอาจจะเป็นไซนัสอักเสบควรจะพบแพทย์เฉพาะทางน่าจะดีกว่า ส่วนใหญ่เนี้ยในเบื้องต้นนะครับก็จะต้องหนึ่งถ้ามาเจอแพทย์ทางหูคอจมูกซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไซนัสนะครับเราก็จะซักประวัติก่อนโดยละเอียดนะครับเมื่อซักประวัติแล้วเนี่ยเราก็จะทำการตรวจร่างกายตรวจร่างกายนี้ก็มีตรวจร่างกายพื้นฐานโดยใช้ ไฟ ที่เป็นหมวกนะครับเป็นหมวกไฟฉายนะครับส่องเข้าไปในช่องช่องจมูกแล้วก็ดูแล้วก็ใช้กระจกส่องไปด้านหลังโพรงจมูกนะครับอันนี้สามารถทำได้ง่ายโดยไม่ต้องใส่ยาอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเออมันเห็นไม่ชัดแล้วหรือว่าสงสัยมากๆโดยที่มันเห็นไม่ชัดเลยหรือต้องใช้อุปกรณ์พิเศษเราก็จะมีกล้องนะครับเหมือนกล้องที่ใช้ผ่าตัดนะครับเราใช้ได้เลยตั้งแต่ในแผนกผู้ป่วยนอกเราก็จะใส่ยาชายาลดบวมให้คนไข้แล้วก็จะใช้กล้องที่ยังเราได้เห็นเป็นในวันนี้ที่ใช้ในการผ่าตัดเนี่ยเป็นกล้องแบบเดียวกันเลยเข้าไปเพื่อตรวจวินิจฉัยนะครับเราก็จะส่องไปเห็นถึงรูเปิดไซนัสนะครับไปเห็นได้เลยว่าหนองมาจากไซนัสไหนมีหนองหรือไม่หรือว่ามีเนื้องอกซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับก็จะทำให้วินิจฉัยได้ค่อนข้างง่ายโดยที่แทบจะไม่เจ็บตัวเลยแล้วก็ใช้เวลาน้อยแล้วก็ราคาค่อนข้างถูก ส่วนใหญ่เบื้องต้นเนี่ยเรานิยมจะใช้ทำการส่องกล้องมากกว่าเพราะว่าหนึ่งราคาถูกกว่านะครับการทำส่องกล้องเนี่ยมันอยู่ในค่าค่าตรวจมันอยู่หลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหลัก สองร้อย สามร้อย บาทนะครับขณะที่การไปทำกระโดดไปข้ามไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเอ็กซเรย์แม่เหล็กเนี่ยหนึ่ง ถ้าเกิดตรวจแล้วมันไม่เจอเนี่ยมันก็อาจจะเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับอาจจะสิ้นเปลืองส่วนใหญ่เนี่ยการส่องกล้องเนี่ยจะเป็นเป็นตัวหลักมากกว่าถ้าส่องไปเจอหนองชัดเจนประวัติชัดเจนก็วินิจฉัยได้เลยว่าเป็นไซนัสอักเสบขณะที่ถ้าประวัติส่องประวัติมันชัดมากเออบางทีส่องไม่ชัดเราอาจจะเลือกใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน หรือเอ็กซเรย์แม่เหล็ก เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมาช่วยแต่การทำเอ็กซเรย์แม่เหล็กและ เอ็ม อาร์ หรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะไม่ใช้เป็นตัวแรกๆนะครับต้องส่องกล้องก่อนหรือว่าจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้เมื่อหนึ่งจะผ่าตัดหรือรักษาไม่ดีขึ้นถึงจะใช้นะครับอีกอันหนึ่งคือเรื่องเอ็กซเรย์แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะค่อนข้างจะให้ผลที่ค่อนข้างจะผิดพลาดเยอะก็คือว่าส่วนใหญ่คนไม่เป็นคัดจมูกนิดนึงผล เอ็ม อาร์ ไอ อาจจะออกมาเป็นเหมือนกับมีการเรืองแสงมีการอักเสบจะทำให้แพทย์แพทย์ที่ด้านรังสีวินิจฉัยเนี่ยเขาจะอ่านว่าเป็นไซนัสอักเสบได้โดยที่จริงๆเนี่ยไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคัดจมูกเป็นหวัดง่ายๆอย่างเป็นหวัดเนี่ยนะครับเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยถ้าคนไข้ที่เป็นหวัดทั่วไปเนี่ยสามสี่วันมาทำเอ็กซเรย์แม่เหล็กก็เจอว่ามีลักษณะเหมือนไซนัสอักเสบทั้งที่ตัวเขาเนี่ยไม่เป็นไซนัสเพราะแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะมีความแม่นยำไม่ไม่ค่อยดีมากนักจะให้ผลค่อนข้างจะเกินความเป็นจริงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแพทย์ถ้าเป็นเราเลือกเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางเลือกเราเลือกที่จะทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มากกว่านะครับเพราะทำได้รวดเร็วกว่าด้วยแล้วก็ราคาถูกกว่า นะครับ แต่ว่ายังไงอย่างไรก็ตามเราเลือกส่องกล้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเอ็กซเรย์แม่เหล็กเนี่ยเป็น เป็น choice รองลงมานะครับ ไซนัสอักเสบนะครับส่วนใหญ่ก็อย่างที่รู้ว่าตำแหน่งของไซนัสเนี่ยอยู่ติดกับลูกตาและอยู่ติดกับสมองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการลุกลามได้วันใดวันดีคืนดีเราอ่อนแอมากขึ้นร่างกายก็เริ่มคุมโรคมันไม่อยู่นะครับตัวโรคเองเนี่ยมันจะออกเข้าลูกตานะครับหรือเข้าสมองนะครับที่เจอได้เรื่อยๆคือหนึ่งทำให้ตาบอด นะครับหรือว่ามีตามัวลงนะครับก็ต้องรีบพวกนี้ก็เป็นภาวะฉุกเฉินเลยต้องรีบมาทำการผ่าตัดรักษานะครับหรืออันหนึ่งคือเข้าสมองเนี่ยก็คือเป็นฝีในสมองหรือว่าเยื่อหุ้มสมองอักเสบติดเชื้ออันนี้ทำให้ถึงชีวิตได้ทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นความน่ากลัวมันเนี่ยก็ถ้ามีอย่าปล่อยไว้นะครับเพราะว่าเราก็เจอเรื่อยๆประจำก็คือมาทีก็คือตาจะบอดอยู่แล้วหรือว่าติดเชื้อในสมองแล้วนะครับถึงมาพบแพทย์เพราะฉะนั้นก็เป็นโรคที่ต้อง ใส่ใจนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นควรรีบพบแพทย์ดีกว่านะครับก็คือติดเชื้อในสมองเป็นฝีในสมองจากไซนัสนะครับคนไข้ก็จะมาด้วย ซึมไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็มีเรื่องของชักเป็นต้นนะครับมาถึงก็ปรากฏว่าเอ็กซเรย์ปุ๊บก็ไปเจอว่าเป็นฝีในสมองสาเหตุก็เจอเห็นว่ามีหนองอยู่ในไซนัส ก็ทำการผ่าตัดเปิดเข้าไปก็เจอเป็นหนองในไซนัสก็มีบางรายผ่าแล้วปรากฏดีขึ้นร่วมกับให้ยาฆ่าเชื้อแล้วดีขึ้นแต่บางรายผ่าไปก็ไม่ฟื้นก็มีอย่างเมื่อช่วงปีใหม่ก็มีรายหนึ่งก็เป็นผู้สูงอายุผู้หญิง ก็มาด้วยชักหมดสตินะครับมาตรวจก็เจอว่าเป็นฝีในในสมองก้อนเบ้อเริ่มเลยสาเหตุก็เพราะว่ามันอยู่ในไซนัสนะมีหนองในไซนัสมันใกล้กันเลยพอผ่าไปแล้วก็จะพอผ่าเข้าไปก็พบว่าด้านหลังของไซนัสที่ติดกับสมองเนี่ยเป็นโพรงโบไปเลยเห็นเนื้อสมองเลยพอหนองมาทุกวันนี้คนไข้ปรากฏก็ก็ไม่รอดก็เสียชีวิตที่ในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นคนพอซักกับญาติดีๆเนี่ยก็เขาบอกว่าจริงอ่ะคนไข้ก็มีเป็นหวัดเหมือนน้ำมูกเขียวเหลืองลงคอเสมหะเขียวเหลืองเป็นประจำอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งวันดีคืนดีอ่อนแอนะล้มหมอนนอนเสื่อทีก็ไปเลยตอนนี้ก็เสียชีวิตไม่รอดนะครับ
เมื่อเข้ามารับการรักษาโรคไซนัสอักเสบแล้ว แพทย์จะมีวิธีการรักษาอย่างไร และเมื่อใดที่ควรจะผ่าตัด ถ้าอยากรู้ต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ